สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีเมษ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข่าวดีกระทันหันสุดๆของคุณในอีก 14 วันนี้คืออะไรนะคะ หมายเลข 14 นะคะ มาดูกันชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมษค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชาวราศีเมษ ข่าวดีสุดๆของคุณในอีก 14 วันนี้ค่ะ ข่าวดีกระทันหันสุดๆของคุณในอีก 14 วันนี้ ชาวราศีเมษ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษคะ 8 เหรียญ ข่าวดีกระทันหันของชาวราศีเมษ ข่าวดีกระทันหันสุดๆของชาวราศีเมษค่ะ 8 เหรียญ 7 ถ้วย Hermit นะคะ อัศวินเหรียญ ข่าวดีกระทันหันสุดๆค่ะ The World นะคะ ออกมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษ Justice ค่ะ ขอข่าวดีกระทันหันสุดๆของชาวราศีเมษ 14 วันนี้ 9 ไม้เท้า แล้วก็ 4 ดาบ อัศวิน ไม้เท้า 7 ไม้เท้า มีแต่เขาเรียกว่าพลังทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องราวบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จงโฟกัสกับสิ่งที่คุณ ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ ไพ่กำลังสื่อถึงความมีพลังความยิ่งใหญ่นะคะ ในตัวเองความฝันที่คุณต้องการที่คุณวาดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน สิ่งต่างๆที่ต้องทบทวน สิ่งต่างๆที่ดึงดูดเข้ามา จินตนาการความสุขของคุณ จินตนาการเรื่องราวสิ่งที่คุณต้องรอคอย ในช่วง 14 วันนี้มันอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องโฟกัสรายละเอียดกับตัวเอง โฟกัสกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะไต่ระดับของการประสบความสำเร็จ หรือว่าไต่ระดับของความมั่นคง ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การขวนขวายแสวงหาความสุขความสงบของคุณก็สำคัญเช่นกัน เพราะส่งสัญญาณสื่อสารในเรื่องของจิตวิญญาณความรู้สึกแล้วก็การตื่นรู้ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณ คุณกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงแบบชีวิตที่ได้มาอย่างคุ้มค่าแล้วก็มีคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่กำลังที่จะเข้ามา การงานที่กำลังจะเติบโตและไปได้ไกล The World ขึ้นมา Justice การประนีประนอม การพูดคุย การเดินทาง การเดินทางไกล หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่สิ่งเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆค่ะพลังบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังสื่อสารให้คุณต้องอึดอดทนหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะสู้หน่อยนะแต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆการเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็จะเข้ามาหาคุณในช่วงเร็วๆนี้เช่นกิจกรรมใหม่ๆ adventure ใหม่ๆแรงดึงดูดพลังงานจักรวาลโลกสิ่งต่างสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยน energy ของตัวเองเปลี่ยน energy ของสิ่งเก่าๆละทิ้งไปค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค้นหาความฝันพลังงาน passion ใหม่ๆให้กับตัวคุณเองคุณสามารถ ทำอะไรก็ได้สร้างสรรค์อะไรก็ได้ที่คุณอยากที่จะทำอยากที่จะ วิ่งเข้าหาโอกาสนั้นอยากที่จะเริ่มต้นกับสิ่งนั้นไม่อดใจหน่อยอึดหน่อยอดใจหน่อยกับสิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะมันจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นเสมออัศวินไม้เท้าที่ออกมานะคะการประสบความสำเร็จชัยชนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นลุย ลุยแล้วก็สร้าง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของการสร้างการลุยจังหวะชีวิตค่ะบางท่านมีเกณฑ์ได้โยกย้ายสิ่งเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆเช่นอะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าตึงกับตัวเองมากๆในช่วงนี้เลยคุณจะต้องขับเคลื่อนตัวเองเข้าสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ energy ใหม่ๆบางท่านมีเกณฑ์ได้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะตัดสินใจเดินทางไกลได้เดินทางบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยหรือว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยากที่จะขยับขยายอยากที่จะเติบโตกับอะไรคือเป็นจังหวะที่ The World เกิดขึ้นมาคือความฝันแล้วก็แรงบันดาลใจพลังใจของคุณจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเติบโตชีวิตที่อิสระแล้วก็เสรีภาพหรือว่าการเงินที่เข้ามาหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะอัศวินเหรียญอะไรก็ตามที่ได้มาอย่างช้าๆแต่มันจะมีคุณค่ามากๆในช่วงนี้คุณจะต้องกอบโกยพลังแล้วก็อึดฮึดสู้ให้มากที่สุดมันจะทำให้คุณได้เห็นผลลัพธ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นบางท่านมีเกณฑ์ได้ลงทุนหรือว่าเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิตได้ลงทุนในเรื่องของ ความรู้ลงทุนเรื่องของอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากทำอยากเป็นอยากขยับขยายอยากเติบโตอยากมีชีวิตที่อิสระเหลือเกินคุณก็ทำได้เช่นกันแต่คุณต้องกล้าที่จะลุยกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะลองสิ่งนั้นด้วยเช่นกันนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยเพราะว่า กำลังสื่อถึงไกด์ ที่คุณกำลังที่จะเจออะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าจะต้องใจเย็นกับบางสิ่งบางอย่างนะอะไรที่ต้องลดความใจร้อนความอีโก้บางสิ่งบางอย่างลอง control จัดการอารมณ์ความรู้สึกความคิดแล้วก็ เหตุและผลของตัวเองให้ได้เพื่อที่จะเดินหน้าก้าวเข้าสู่สิ่งที่ดีกว่าอะไรที่ต้องรู้สึกว่าประนีประนอมอะไรที่ต้องพูดคุย ไปอย่างช้าๆและที่ไม่คาดคิดคาดฝันคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลคนแดนไกลทางไกลเดินทางมาหาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นการขยับขยายเติบโตในเรื่องของ อะไรใหม่ๆก็ตามเพราะฉะนั้นอะไรใหม่ๆรอคุณอยู่ค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่คุณฝันไว้คุณนึกไว้คุณค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองหรือว่าคุณกำลังขออธิษฐานอะไรไว้นั่นคือกำลังจะเกิดขึ้นจริงและบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นกับคุณถึงแม้ว่าตอนนี้จะรู้สึกว่าต้องเป็นช่วงที่คุณโฟกัสนะ กับความฝันที่คุณต้องการรอคอยกับอะไรก็ตามเชื่อในสัญชาตญาณของคุณค่ะว่าคุณอยากที่จะเดินทางไปไหนว่าคุณอยากที่จะทำอะไรอะไรก็ตามที่จะต้อง อดทนกับช่วงจังหวะให้ได้อดทนกับบางสิ่งบางอย่างให้ได้เพื่อได้สิ่งที่มีคุณค่าและก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ9ไม้เท้า4ดาบแล้วก็อัศวินไม้เท้าที่ออกมานั่นเองแล้วก็7ไม้เท้าด้วยที่ออกมาชัยชนะกำลังมาสู่คุณการขยับขยายการเติบโตของหน้าที่การงานธุรกิจการประสบความสำเร็จการเจรจาการต่อรองการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังคลี่คลายเป็นในทางที่ดีแต่คุณก็ต้องเชื่อมั่นด้วยเพราะสิ่งที่ได้มามันต้องพยายามไขว่คว้าลุยลงมือทำและจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยผลลัพธ์มันก็จะอยู่เดิมๆเพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่การเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกับการก้าวเข้าสู่กั้นกลางบางสิ่งอย่างที่รอคอยอะไรที่ช่วงนี้รู้สึกเบื่อรู้สึกนอยกับ อะไรเดิมๆเหลือเกินปลดปล่อยและปล่อยวางกับสิ่งนั้น หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองฮีลใจไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นความคิดมากไม่ว่าจะเป็นความกังวลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพราะคุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณสู้คุณจะชนะคุณลุยคุณลงมือทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ เงินมาได้สิ่งที่กำลังรอคอยในการกอบโกยนะคะชาวราศีเมษนี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วก็การผจญภัยกับเรื่องใหม่ๆด้วยกำลังจะเกิดขึ้นแต่ถ้ารู้สึกว่ามันกำลังเดิมๆหรือว่ามันกำลังคิดมากหรือว่ามันกำลังคิดเยอะมันรู้สึกว่าเหนื่อยยากล้า ไม่มีการท้อนานคุณจะต้องสู้ต่อไปให้ได้เพราะว่าความสำเร็จอยู่ที่คุณอัศวินไม้เท้าสู้แล้วก็ลุยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ ไพ่อยากยืนยันให้กับชาวราศีเมษนี่คือข่าวดีกะทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 14 วันนี้ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงคุณมีการเริ่มต้นคุณได้สิ่งนั้นคุณเห็นอะไรใหม่ๆแน่นอนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้ตัดสินใจละที่จะ เริ่มต้นทำอันนี้ตัดสินใจที่จะลุยอันนี้สักทีนึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอันนี้สักทีนึงจับสัญญาณความรู้สึกอะไรบางสิ่งอย่างของตัวเองได้เชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณว่าคุณกำลังมุ่งหน้ามุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตและเจริญรุ่งเรืองทำให้คุณได้คิดได้วางแผนอะไรใหม่ๆถ้าคุณรู้สึกว่าเบื่อกับอะไรตัวเองออกไปหาธรรมชาติเปิดโลกใหม่ๆของคุณแรงดึงดูดและจักรวาลในตัวตนของคุณกำลังส่งสัญญาณมาให้คุณได้ฮึบพลังสู้นะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆจริงๆนะเป็นพลังงานความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความใส่ใจ ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ความหนักแน่นแล้วก็ เชื่อในสัญชาตญาณจิตวิญญาณของคุณความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แล้วก็อย่า มันเป็นเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณค้นหาที่คุณรอคอยคุณอาจจะปรึกษาใครที่เป็นผู้รู้ ในเรื่องข้อกฎหมายหรือว่าถ้าเป็น toxic ประเด็นอะไรกับใครก็ใจเย็นในการเจรจาพูดคุยกันต่อรองนะคะหรือว่าปรึกษาคนที่มี ความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆนะคะการไกล่เกลี่ยอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกสิ่งอย่างมันคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ ใจเย็นก่อนนะ เรามาดูพลังงานขอคำตอบของชาวราศีเมษค่ะ Choose a new direction ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมานะคะเลือกและตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องค่ะเพราะว่า justice ขึ้นอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเชื่อมั่นกับสิ่งสิ่งนั้นคุณจะ มีโอกาสดีๆใหม่ๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมันจะทำให้คุณมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น opportunity เปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเปิดโอกาสเรื่องอะไรก็ตามงานเสริมจ็อบเสริมเข้ามาหรือว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการเดินทางจะทำให้คุณได้ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการเดินทางในชีวิตการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะทำให้คุณได้สดชื่นมีความสุขมีพลังงานที่ดีมีแรงพลังงานที่จะปรับขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณในความสามารถในความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆของคุณนั่นเองค่ะชาวราศีเมษนี่คือข่าวดีกระทันหันมากๆเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณเข้ามาแล้วแต่คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองฮึบสู้ขึ้นมา ให้มากที่สุดด้วยเพราะว่าความฝันของคุณกำลังกลายเป็นจริงเป็นช่วงที่ฮึดกำลังสู้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้รับชัยชนะกับสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองนะคะชาวราศีเมษค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ